ตัวเราคุณพ่อซ้ำๆเก้าละเลขก็ได้
ครับเดี๋ยวผมพันได้เปิดเบิ่งอันนั่นอยู่ พันได้ตั้งท่าตั้งกล้องอยู่ครับ
อ๋อนั่นก็ผมบอกฟ้าวดอก
วันที่กับพันได้เขียน
ของวันที่ยี่สิบเจ็ดมันเป็นของวันจันทร์ แต่ยังมีเวลาไปต่ออีกสักมื้ออยู่ดอกว่าห้องงานก็ได้มันก็เอาวันที่ยี่สิบห้าเนาะ
ครับเลขเลขวิ่งเข้าหกอยู่ตัวครับเนี่ย
เออเจ็ดอยู่ดอกคุณพ่อ
พี่หนึ่งหกมาอยู่ทางหน้าพี่ หนึ่งมาอยู่หลักร้อย
เพราะว่าผมที่จริงเลขผมจับไว้มันก็มีไล่มันตั้งทีละหนึ่งอันหกหนึ่งหกสองหกสามนู่นน่ะเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามมันนี่
อืม ครับ
ผมบอกว่าอันหนึ่งเอามาไว้น้ำเลขสามตัวแล้วนะคุณพ่อ
แต่ว่าเลขแต่ว่าเลขวิ่งเข้าบนล่างที่หกกับเจ็ดนะ
อืมบนล่าง
มันมาออกเจ็ดมันมาออกเจ็ดเจ็ดเด้
แต่ว่า มันทำเป็นวนเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับมันไปเบิ้ล
เออเบิ้ลก็ที่จริงคันเลขว่าเบิ้ลจะว่าละร้อยถืออยู่กับบ่จับหรอก
โอ้ยขั้นบ่เบิ้ลมันก็เข้าบนล่างไปแล้ว
เพิ่นจับเลขเจ็ดสองไปซื้อกันผู้ใดเพิ่นหวังถึงมันแต่ว่าเจ็ดสองมันอาจจะเป็นเลขเจ็ดสองโตก็ได้มันอาจจะซื้อเดียวไปมันอาจจะโซ่อยู่กันมันคืนมา มันนี่เนี่ยตอนนั้น อ่างวดนี้เขาไม่เลยคุณพ่อไอ้ ที่เหลือนี่อยู่ดอกเพราะว่ามัน มันเป็นหลายตัวแม่ ผมตัดมาอย่างลงแล้วมันก็คือยัง นั่นอยู่ การจะเลขตำมะพร้าวเท่านั้นแหละเดี๋ยวนี้ก็เลขตำมะพร้าวเนี่ยก็ไปทั้งผู้อูทูตอนนั้นแหละแต่ว่าของผมจับไว้นี่มันเป็นเลขสูง ผมวิ่งนั่นไอ้ว่าผมวิ่งแปดกับเก้าเด้อคุณพ่อเด้อ
ครับกำลังเขียนวันที่อยู่ครับ
วิ่งแปดกับเก้านี่วันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนตุลา โอ้ยแม่พันปีหลวงเพิ่นก็ ตะวันนักเนอคุณพ่อเนอ
ครับ
เออในวันสำคัญสำคัญของเพิ่นน่ะผมคิดว่าถึงเขาออกมาเป็นเลขเป็นเบอร์อยู่ได้จักสิเป็นของบ้านน้องของเพิ่นเท่านั้นล่ะ
ครับ อยู่ กระเจ้างดให้จัดงานจังว่า บุญบุญอยู่ใกล้บ้านจ้างหมอลำยกเลิกเลยไหมครับ
ได้ยกเลิกเพิ่นแล้วครับ
ยกเลิกหมดครับกระเจ้าบ่ให้จัดครับ
ว่าเรื่องต่างๆยกเลิกไว้ขนาด นายกสิไปประชุมต่างประเทศผมได้งด
ครับ
วันวันกาโอ้ยเพิ่นต่าง แล้วก็ อยู่ดีต้องเดี๋ยวปูปลานั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งน่ะมีแต่ของเพิ่นเอาเข้ามาเนาะปลาตัวใหญ่ๆแปลกๆที่เราบ่เคยมีแม่นบ่ล่ะคุณพ่อ เออแล้วก็ปลาในติดตลาดเป็นปลานิลปลาในปลาหยังเพิ่นเอาเข้ามาแต่ต่างประเทศมาขยายพันธุ์ให้เราได้กินได้อยาก
ครับ
อวยไปทางใดมีโครงการของเพิ่น เพิ่นเป็นเทพเพิ่นก็สิไปอยู่ชั้นสูงพุ่นละแม่นเพิ่นสวรรคตไปแล้วก็ได้ เออเพราะว่าชั้นมันโลกก็เป็นเทพคือเก่า บารมีเพิ่นสูงจังได๋ขอให้บารมีเพิ่นมาผลักดันให้เลขเขาเข้านี่เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับอันนี้วิ่งวิ่งตัวใดวะครับ
อันนี้แปดกับเก้าเด้อคุณพ่อเด้อ วิ่งแปดกับเก้าผมจะวิ่งเลขสูงเพราะมันไปทางนี้ เพราะหกตอนมันเป็นหกกับเจ็ดนะวันนี้มันมาแปดกับเก้าพอดีนะ
ครับ
จับคู่คุณพ่อจับคู่ปฏิสี่ชุดกันละมี สี่แปด สี่แปดแล้วก็สี่เก้า
สี่แปด
แปดสี่เก้า
สี่เก้า
อ่าเจ็ดแปด เจ็ดเก้า นี่ก็เอาเลขสามตัวกับสองหางคุณพ่อเป็นเลขหาบเด้อ
อันนี้ให้ อันนี้สองอันนี้สองตัวให้สี่คู่นึงบ่ครับนี่
จากที่ผู้เราเขาคุณพ่อ เอ่อเลขกันสามตัวก็จะสองสองสองชุดเก้าละมีเป็นเลขหามนะคุณพ่อเด้อมีแปดเจ็ดแปด อ่าแปดเจ็ดแปดตัวที่สองเก้าเจ็ดเก้า
แปด
นี่ละสองชุดแล้วคุณพ่อวันนี้คุณพ่อวงผมโตแปดเจ็ดแปดนี่ละผมเนี่ย
แปด อันอีกคู่หนึ่งตัวไหนครับ
ผมเก้าเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเก้า
เออเป็นเลขหามครับ
เอา เก้า
วันนี้สองตัวกับเป้าของผมตัวที่เก้านี่ละเน้นตัวที่เก้านี่ตัวเดียว ตรงนั้นเป็นตัวรองครับ แต่ว่าถ้าที่เออถ้า เก้ามันหลุดนี่มันจี หมกโลกมามันสิเป็นหาเดี๋ยวนี้มันสิไปเป็นเลขต่ำหมดเลยมีสูตรว่าคันที่ว่าข่อยมันก็หลายเนาะคุณพ่อเนาะ
อันเลขวิ่งบ่มีตัวเน้นนั่นบ่ครับ
เสมอกันนะคุณพ่อเด้อ
ครับบาดนี้จับจับคู่จับคู่ เน้นสี่เก้าบ่ครับ
ครับสี่แปดสี่เก้ากับเจ็ดแปดเก้าอะไรคุณพ่อครับนี่ครับวงผมตัวสี่เก้าเนี่ยตัวหนึ่ง อ่าแล้วก็ผมกับตัวเจ็ดแปดเด้อคุณพ่อเด้อวงผมสองตัวนี่ละ
โอ้ตัวสี่แปดนี่บ่แม่นนั่นบ่ครับ
ครับผม สี่แปดเป็นตัวร่องก็เจ็ดเก้าครับ เจ็ดเก้าเป็นตัวร่องครับ แต่ว่า นี่เราก็นับนับแปดนี่ละนี่เห็นถ้าจับคู่กับเจ็ดว่าถ้ามันแรงเราใส่เจ็ด แต่ว่า ในสูตรนั้นมันหลายสูตรกระทบกันนั่นนาลงทุนสูงอยู่ เป็นอย่างที่โตสี่เก้าเด้อคุณพ่อเด้อ
ครับ
แต่ว่ามันมัก มันคันว่าพื้นมันยันมันไปเป็นเลขล่างเท่านั้นล่ะสี่เก้านะ สี่เก้า
กะ กะเลขกะเลขสี่เลขสี่คู่มันกี่มาบนมาล่างกะยามันแล้วครับ
ครับ ที่ แต่ว่าแต่ว่าอันตามทำลายของมันว่าติดสี่มันสิลงทั้งต่ำหมดละคันมันเป็นไปได้ก็ได้ คือก็จะเป่าอยู่กับคุณพ่อจังไดก็ขอให้ เทวดาฟ้าดินมันสุขใส่นี่เนาะคุณพ่อเนาะให้มันเข้าในไว้ก็เสียดหลายเนาะ
ครับ
เป็นที่สูงเสียดนะนี่ที่มันสบได้แล้วอันนี้มันถือตรงๆแน่
ได้อยู่ได้อยู่ครับนี่ขั้นตัดขั้นซ้อยนี่หนึ่งหกสามนี่
ได้อยู่คันเพิ่นไปซอยซื้อหวะ แต่เลขผัดขาดตอนไปหลายงวดแล้วคุณพ่อเนาะผู้คนตามมามันก็สะดุดแล้วเนาะ
ครับ
เพิ่นเบิ่งมันก็สิบ่กล้าตัดสินใจเพิ่นใดผู้เพิ่นนั่นเขามาเบิ่งก็ได้เพราะมันตั้งต้นใหม่แต่สุขภาพเป็นไรคุณพ่อเอ้ย
ครับ
ได้ละมันก็อยู่ตามวัยเฮานี่แหละเนาะ
ครับ
เป็นจังได๋บ่เป็นไรเห็นบ่นั่นเพิ่นแห่งบารมีสูงแต่แม่พัดปีหลวงเพิ่นก็ได้ เพิ่นก็ยัง สวรรคตเพิ่นก็เบิดอายุขัยรถไปคือใบไม้นี่แหละวะมันตามธรรมชาติมันนั่นล่ะ ทั้งมวลมีตัวนี้นะคุณพ่อเด้อ
ครับ
ครับขอให้โชคดีทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม อ่ะพี่น้องเข้ากับแคปหน้าจอนะ ฟังพ่อเพิ่นบรรยายเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วก็คือเลขวิ่งนี่ก็มาบนมาลางเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้เอาให้พี่น้องเฮาเบิ่งเลขมันออก ผลเลขมันออกนะ มันออกเจ็ดเจ็ดนะเลขอ่ะ นี่นะเพราะว่ามัน ตั้งตัวบ่ทันเนาะพี่น้องแต่เขียนก็ยังบ่ทันอยู่ พ่อบ่ได้โทรมานัดก่อน เห็นว่าเลขบนมันออกเจ็ดเจ็ดเลขล่างออกหนึ่งหก นั่นนะ นี่เลขพ่อขั้นตัดขั้นซ้อยก็เข้าหนึ่งหกอยู่นี่ แต่ว่าเลขวิ่งนี่มาบนล่างเนาะพี่น้องเนาะ งวด วันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดพ่อเพิ่นให้แปดกับเก้า น้ำหนักเท่าๆกัน จับคู่นี่ก็คือ สี่แปดสี่เก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้า ส่วนเลขสามตัวนี่ แปดเจ็ดแปดแล้วก็เก้าเจ็ดเก้าเลขเบิ้ลเลขหาม พ่อเพิ่นเน้นให้ สี่สี่เก้าแล้วก็เจ็ดแปดได้พี่น้อง ตัวนี้ วงผิดพี่น้อง ฟังบ่คัก ฮะ ขอบคุณขอบคุณพ่อเซียนพาสุขหลายๆขอให้พี่น้องเข้ามันมานกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับผม ลืมหดปิดพัดลมดังเวินๆอยู่